ผมมี Asylum Professional แล้วก็ Farmhouse
โรงเรียนโรงเรียน
เออโรงเรียนก็ได้พี่กลัวผีเหรอ
ใช่ <laughs>
พี่จะกลัวทำไมไปกับพวกผมผู้ชายตั้งสามคนผู้ชายอกสามศอกพอผีมาพวกกูวิ่งเลยปล่อยพี่แซมแม่งกรีดอยู่ในห้อง
เอาอก
เรื่องแรกเนี่ยผมจะเล่าให้ทุกคนฟังแต่เรื่องที่สองเนี่ยนะทุกคนจะต้องช่วยกันแต่งมันขึ้นมา
กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
มีลูกหมีสามตัว
ต้องเปิดไมค์นะเปิดไมค์ให้ผีได้ยิน
อย่าลืม
มาเราจะมาแต่งนิทานกันนิทานสยองขวัญเรื่องนี้รับรองเอ้านี่พี่แซมอย่างนั้นเหรอพี่แซมทักทายคนดูหน่อยพี่ไม่เคยออกช่องผมมาก่อน
สวัสดีค่ะ
เลิกตอน
สวัสดีค่ะ ชื่อแซมนะคะ
<laughs>
พอใจยัง
สิ่งที่เราจะเอาไปมีอะไรบ้างเอ่ยมีเทียนหยิบเทียนหยิบไฟแช็ก
ผมถือเทอร์โมมิเตอร์ไปให้อ่ะ
อันนี้ที่ไหนเนี่ยโรงเรียน
ไปเราไปหาห้องเราไปใช่เราไปหาห้องผีก่อนให้เจอก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันไปไปตอนนี้
อ่า โอเคครับวันนี้เราจะมาเล่านิทานกันนะครับมีพี่แซม
ฮะ
โอเคกูรู้เลยตัวไหนแม่งชุดเหมือนกันหันควับมาหามาเราจะมาดูเราเราจะไม่เปิดไฟนะเราจะหาห้องผีอ่ะอ่ะเปิดเปิดก่อนก็ได้เปิดก่อนก็ได้เดี๋ยวผีมันก็ปิดไฟเราเอง
Coconut is a big big
Coconut coconut
Where are you?
โคโคโค coconut ฮัลโหลไอ้ผีไอ้
มาเดินนำให้หน่อยนี่นี่ประตูนี้ประตูนี้เข้านี้ก่อน
<laughs> เสียงคนกลัวผีจัด
ไม่มีโอเคออกได้
โอเคโอเค
อย่าดับไฟกูมองไม่เห็น
โอเคโอเคโอเค
ขอเชิญท่านผู้ประเสริฐและผู้เจริญทุกท่านตามผมมาอย่างไม่หยุดยั้งครับผมเก็บเทียนมายัง
สรุปเจอห้องผียังยังไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ
เอ้าไม่มีใครเก็บเทียนหรองั้นเก็บสมุดไปหน่อย
ของเรา
ใช่แล้วมันเป็นเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมองไม่เห็น
พี่ไหน
<laughs>
พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ย
เสียงมันมาชั้นสองใช่ปะงั้นเราขึ้นไปชั้นสองครับ
อ่ะ
พี่มาเร็วพี่เดียว
ทุกคน ขอเชิญท่านผู้เจริญทุกคนตามผมขึ้นบันไดมาอย่างช้าๆเรากำลังอยู่ในโรงเรียนที่มีประวัติการฆาตกรรมมากกว่าสองศพ
ฆ่าเหี้ยเยอะแยะทั้งสองศพ
และมีข่าวการฆ่าตัวตายของเด็กนักเรียนที่กระโดดตึกลงมาหน้าคว่ำกับพื้นเสียชีวิตทีเดียวสี่ศพรวดคนโดดรอดคนอยู่ข้างล่างตายลบสิบองศาห้องนี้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 
โอ้เย่ ห้องนี้ใช่ไหมโอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้วปิดประตูเลยตั้งตั้งสมุดแล้วเราก็จะมานั่งกลางห้องอ่ะวางเลยเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของผีตนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในห้องแห่งนี้รู้ใช่ไหมว่าในห้องนี้มีผีนะฮะ
ห้องนี้ห้องนี้ นี่เปิดประตูเล่นว้าวปิดดิเออ
นี่ไงปิดใส่ผีผีบอกห้องกูทุบห้องกูโดยเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของเด็กสาวนักศึกษาคนหนึ่งตอนนั้นนักศึกษาได้ไปที่สถานที่ได้ไปที่สถานที่แห่งหนึ่งจู่ๆเมื่อนักศึกษาเดินไปที่หน้าประตูบานหนึ่งประตูกลับเปิดเอง
เฮ้ยเฮ้ยเคยเปิด
อะไร มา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 ฟังต่อฟังต่อและประตูนั้นก็ได้มีเสียงออกมา
เอ้ยพี่
ว่าอะไรรู้ไหม
ว่าอะไรพี่ว่าไงครับว่าไงครับ
หลังจากนั้นก็มีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง ดังออกมาจากหลังประตูนั้นด้วยความสยดสยอง คันตะโวยพ่อมึงลอยผ่านหน้ามา
อุ้ย โอ้โหเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรผ่านหน้า
มามามาเราจะมาเล่าเรื่องกันต่อโดยหลังจากที่ประตูนั้นดังประตูนั้นเปิดใส่หน้าของนักศึกษา ก็มีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง ได้ลอยออกมาจากประตูบานนั้นด้วยความน่ากลัวและสยดสยอง
ขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ กินไหมคะ
ฮัลโหล
มีโปรโมชั่นด้วยนะ
เดี๋ยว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 
โดยหลังจากนั้น นักศึกษาคนนั้นก็ได้ซื้อขนมจีบซาลาเปาจากดวงวิญญาณเพื่อที่เธอไม่อยากจะมีปัญหากับไสยเวทแล้วเธอก็ได้เดินทางกลับมาที่หอ ได้เดินทางกลับมาที่หอพักของเธอ โดยหลังจากนั้น
มึงจะหันไปดูอะไรเยอะแยะไม่มี
เธอก็ได้เข้าไปอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง เมื่อประตูได้ปิดลง และประตูได้เปิดขึ้นอีกครั้งเธอกลับย้ายสถานที่มาอยู่ที่อีกแห่งหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหลังพี่
มันอยู่หลังพี่วะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้เมื่อกี้มันมันโดนขีดโดนขีดใส่อะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันสปอนอัดหลังพี่วะ
อย่าเพิ่งคุยกับกูไอ้ผีกูเล่าเรื่องผีอยู่สถานที่ที่เธอเข้าไป และเธอออกมาเป็นคนละที่กัน เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
เธอขึ้นลิฟต์
เนี่ย
สุดยอด
เรื่องราวสุดสยองขวัญยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ หลังจากที่เธอได้เข้าห้องพักของเธอ
เฮ้ยสมุดเพื่อน
เคลื่อนหา เหรอโดยหลัง
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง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 พี่แป๊บนึงแป๊บนึงเสือกอะไรคนเขาเล่าเรื่องผีอยู่อีก
ขอด่าบ้าง เอาเอาประตูดึงดึงดึงโทษ
ดึงดึงดึง
มาทำอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยตึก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 
โอ้ โอเคโอเคมันเอาเลย
โอ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
ไม่ปิดประตูอ่ะ
หลัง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 
อุ้ย
ไอ้พี่ตาย
อ้าว
ทำไมต้องเป็นกู
เอาเอา
เอาเหี้ยนี่นี่นี่ไงนี่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ หายแล้ว
ไอ้เหี้ยชักชักชัก
หายหายดูแล้ว
เราจะมาเล่าเรื่องกันต่อหลังจากที่นักศึกษาสาวคนนั้นได้เข้าห้องพักไปเมื่อเธอมองออกไปนอกหน้าต่าง
น้องมันเข้ามาห้องน้อง
เธอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอา
เฮ้ยอะไรของเราเนี่ย อ้าวไม่รอดกันไม่รอดพิธีกรกูไม่รอด
ไม่รอดแล้วเรากลับไหม
ไอ้เหี้ยมันรอพิธีกรกูไปแล้ว
เอากันเลยดีกว่า
แตกแตกกลับบ้านกลับบ้าน
ตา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 กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านครับกลับบ้านครับคนเล่าเรื่องกูแตกกูเลยสัส
กลับ กลับบ้านกลับบ้านกลับกลับกลับบ้านกลับบ้านพี่จะเล่าเรื่องราวที่ค้างคาเพราะจริงๆพี่กะว่าน่าจะเล่าจบเรื่องแล้วกูค่อยแตกแต่ว่ากูดันแตกก่อนที่จะจบเรื่องซะได้
มันแตกก่อนงั้นเรางั้นเราเรามานั่งตรงโซฟาแล้วก็คุยกันดีกว่าเนื่องจากว่าเหตุขัดข้องพิธีกรกูแตกกลางรายการ
ที่แบบว่า มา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 ใครยังไม่มาเนี่ย
แขนเล่นบาสอยู่
พี่แซมพี่แซมครับ
จ๋า
คือนักศึกษาคนนั้นน่ะ มองออกไปนอกหน้าต่างใช่ป่ะพอหลังที่นักศึกษาคนนั้นมองออกไปนอกหน้าต่าง นอกหน้าต่างเสร็จปุ๊บอะนักศึกษาคนนั้นน่ะก็เห็นแสงสีเขียวลอยผ่านหน้าหน้าต่างเว้ย อยู่ไกลๆ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย มึงโยนลูกหาพ่อมึงเหรอ
มึงรู้ไหมว่าทำไมถึงมีแสงสีเขียวผ่านมันคือเครื่องบิน หลังจากที่นักศึกษาสาวคนนั้นได้นอนจู่ๆเว้ย มีคนเคาะประตู เคาะเหี้ยดังปึกปึกปึก
โอ้เอฟเฟกต์ไงไง
มันเคาะอย่างนี้เว้ย
มึงเคาะหน้าตัวเองเหรอ
ก็มีเสียงเคาะประตู ดังอีก ดังอีก
เจ็บไหม
เจ็บ กูเนี่ยเจ็บเจ็บชิบหายคนเคาะประตูมันใช้ชีวิตอยู่กันยังไงวะโดยหลังจากนั้นก็มีเสียงตะโกนออกมาจากหน้าห้องมีแสงสว่าง
ไอ้เหี้ย
มึงจะไปแหกปากเล่นน้ำเหี้ยอะไรเด็กเหี้ย
โดยในตอนสุดท้าย
อือหือ
ในขณะที่เพื่อนของเธอเดินเข้ามาในห้องจะอยู่ที่หน้าต่างของเธอ
อือ หือ
ก็มีเสียงกุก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 ก็มีเสียงดังที่หน้าต่างดังปัง เธอตกใจ เพราะเธออยู่ที่ชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ตึกใบหยกเหรอไอ้สัส
อะไรวะ
นักศึกษาเหี้ยอยู่บนตึกใบหยกวะไอ้เหี้ย
ทำให้นักศึกษาคนนั้นตกใจเพราะว่าไม่มีใครน่าจะสามารถขึ้นมาเคาะกระจกหน้าต่างของเธอที่อยู่บนชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดได้
มึงไม่ควรจะมาอยู่บนนั้นด้วยไอ้เหี้ย
ทำให้เธอตกใจทำให้เธอเปิดหน้าต่างคว้าผ้าม่านแล้วดึงวบสิ่งที่เห็นทำให้เธอตกใจสุดขีดเธอกลับไม่พบอะไร
เฮ้ย
เป็นเสียงปริศนา ที่เธอก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเธอก็ลงไปด้านล่างแล้วก็ได้พบกับความจริง
ร้อยชั้นเลยนะ
ใช่มีลิฟต์ไอสัตว์หลังจากที่เธอลงไปด้านล่างมันทำให้เธอตกใจสุดขีดกับสิ่งที่เธอได้เห็น
เด็กเต้นท่าฟอร์ตไนท์
นั่นแหละเด็กที่ตามมาตื่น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 โอละไลโอละไล
แค่นี้เหรอ
ไม่หาเหรอไม่ไม่หลอนเหรอ
ก็ก็ก็หล่อนนิดหน่อยไปไปไป
อันนี้คือด่านไหนอะ
สตรีทเฮาส์พี่ห้องเล็กๆเอ้ยห้องเล็กๆกับมัน
โอ้ ไม่น่ากลัวเลยโอ้
โอ้โหไฮจะคูเมื่อกี้มึงยังไม่อะไรกับผีเลย
อะไรคือการที่กูออกไปตะโกนด่าผีแล้วมันก็เดินตามเข้ามาล่อกูเลยวะไม่เข้าใจ
อันที่จริงมันเล็งพี่ตั้งแต่แรกแล้วแหละ แต่พี่แจมโดนก่อนไง
<laughs> คือคือดูดูก็รู้แหละว่าเออเขาไปเกะกะของทางอ่ะ มึงมึงด่ามันไงคือแบบ
มึงก็ด่ามันทำไมมึงไม่โดนอะและนี่ก็คือรายการเล่าเรื่องผีกูกูกุ๊ก
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ไม่พี่ต้องเสียงพี่ลองหวานกว่านี้หวานกว่านี้
กดไลค์กดแชร์คลิปนี้และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
หวานกว่านี้ได้ไหมหวานกว่านี้อีกพี่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
กดไลค์กดแชร์
ไม่ต้องแหลมกว่านี้